ญหาเกี่ยวกับใบหน้าของพี่น้อง กระผมปรึกษาเราได้ก็แล้วกันมาร์คอัพฉ่ำวาว บริษัทตั้งอยู่ที่เลขที่หนึ่งทำหนึ่งกับผมซอยอนามัยงามเจริญ สามสิบสามครับผมแขวงท่าข้ามเขตบางขุนเทียน กรุงเทพหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ก็แล้วกัน บริหารงานโดยบอสแป้งเกวลินบุญคอง เจ้าของมีแต่ให้เจ้าของแบรนด์มีแต่ให้ เอาไปเลยสามร้อยห้าสิบเป็นหุ้นส่วนกับมาร์คอัพเป็นหุ้นส่วนกับมาร์คอัพครับพี่น้อง บอดเป่งเพิ่นบอกว่าเอาไปเลย เอาไปสามร้อยห้าสิบทุกคนมาบริษัทมาร์คอัพคอร์ปอเรชั่นทุกคนมาบริษัทมาร์คอัพฉ่ำวาวเริ่มต้นที่สามร้อยห้าสิบเหมือนกันหมดว่าสันเถาะฉะนั้นแล้วพี่น้องสามร้อยห้าสิบพลิกชีวิตได้สามร้อยห้าสิบเป็นธุรกิจของตัวเองสามร้อยห้าสิบ เป็นหุ้นส่วนกับบริษัทมาร์คอัพคอร์ปอเรชั่นดีปันใดพี่น้อง ครับผมสารสกัดกับผมบอดเป่งเฮาบริอยู่ซื่อๆแต่ละมือแต่ละเว้น ออกมาให้ความรู้กับ